สวัสดีครับ เรื่องที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า สัมภเวสีมากินของ ซึ่งเรื่องนี้ครับ มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นพนักงานขับรถใหม่ๆ ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า ผมขับรถบรรทุกแช่เย็น แล้วก็ตกข้างทางที่จังหวัดหนึ่ง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าเหลือเชื่อแบบที่ผมไม่คาดคิดแล้วก็ไม่มีวันลืมเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมต้องขอย้อนกลับไป น่าจะมากกว่าสิบปีที่แล้ว สมัยที่ผมเริ่มหัดขับรถใหม่ๆ ซึ่งในงานแรกที่ผมทำเนี่ยครับ ผมทำอยู่ที่บริษัทเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง คอยขับพวกรถบรรทุกคอกส่งของส่งพวกไม้อัด แล้วก็ขนส่งพวกสินค้าต่างๆก็คือขับอยู่ในย่านชานเมือง อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองแถวๆกรุงเทพ ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ จนเวลาก็ผ่านไป ก็ไม่มีอะไร แต่ก็รู้สึกว่าพออยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งอะครับ ผมก็เริ่มคิดถึงลูกกับคิดถึงภรรยามากเลย ก็เลยคิดในใจว่าถ้าอยู่แบบเนี้ยผมไม่ไหวแน่ๆ ก็เลยอยากจะลาออกไปหางานทำที่ต่างจังหวัด จะได้ย้ายไปอยู่กับลูกกับภรรยาซึ่งผมต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่า แต่เดิมนั้นเนี่ยบ้านเกิดของผมอยู่ทางภาคเหนือ จนเมื่อมาทำงานอยู่แถวๆกรุงเทพ ก็ได้มาพบกับภรรยา ก็เลยแต่งงานกัน แต่การแต่งงานของผมเนี่ยก็คือแค่ผูกข้อไม้ข้อมือกัน จัดกันง่ายๆจัดกันเอง แล้วพอแต่งงานกันปุ๊บ หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ ภรรยาของผมก็ท้อง แล้วก็คลอดลูกสาวออกมาคนหนึ่งตอนนั้นพอคลอดลูกสาวออกมา ก็ปรากฏว่าภรรยาของผมเธอเริ่มไม่ไหว เพราะว่าทั้งงานที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็ตอนกลางวันก็ไม่มีใครเลี้ยงลูก จะไปจ้างพี่เลี้ยงก็ค่อนข้างแพง เงินเดือนพวกเราก็ไม่สูง เพราะว่าทำงานที่ใช้แรงงานกัน เธอก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวเธอจะลาออกจากงาน จะกลับไปหาแม่ กลับไปอยู่ต่างจังหวัดให้แม่ช่วยเลี้ยงซึ่งบ้านเกิดของภรรยาของผมเนี่ยครับ คืออยู่ตรงข้ามกับผมเลย ผมเกิดทางภาคเหนือ บ้านอยู่ภาคเหนือ แต่ส่วนเธอเนี่ยครับ คือเธออยู่ทางภาคใต้เกือบจะสุดเลย ทำให้หลังจากที่เธอกลับไปปุ๊บ ผมกับเธอด้วยความที่ไม่ค่อยมีเงินด้วย แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย ก็เลยแทบไม่ได้เจอกันเลย แล้วด้วยความคิดถึงของผมเนี่ย พออยู่ไปมันก็ไม่ไหวจริงๆ ผมก็เลยไม่ลังเลเลยครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ขนข้าวของย้ายไปอยู่กับเธอทางภาคใต้ ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยครับ ผมก็ไปสมัครงาน แล้วก็ไปได้งานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง แล้วด้วยความที่ตัวของผมเอง ขับรถเป็นอย่างเดียว ก็เลยได้งานคล้ายๆกับแบบเดิม ก็คือว่าเป็นงานขับรถส่งของ แบบเดียวกับที่เคยทำ แต่ในตอนนั้นเนี่ยครับ โรงงานที่ผมไปสมัครที่ได้งานใหม่เนี่ย เป็นโรงงานอาหารแช่แข็ง ซึ่งก็มีทั้งพวกหมูไก่ พวกอาหารทะเลแช่แข็ง ก็มีทั้งอาหารที่คนกินแล้วก็ชิ้นส่วนบางอย่างที่เหลือๆครับ ที่เขาจะเอาไปใช้ทำอาหารสัตว์ ซึ่งในทีแรกที่ผมย้ายไปเนี่ย ผมก็ยอมรับเลยครับว่า ผมต้องปรับตัวอย่างหนักเลย ทั้งจากวัฒนธรรม ทั้งจากสถานที่แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆ รวมถึงสภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดีด้วย แต่ผมก็ต้องพยายามทน เพราะอยากอยู่กับลูกกับเมีย ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่า งานขนส่งชิ้นส่วนอาหารแช่แข็งเนี่ยครับ มันต่างจากงานขนส่งเฟอร์นิเจอร์มากๆ คือส่งเฟอร์นิเจอร์ก็คือแทบไม่ต้องระวังอะไรมากมาย แค่อย่าให้ของกระแทกเสียหายแล้วก็อย่าให้โดนน้ำฝนแค่นั้นเอง แต่กับงานขนส่งชิ้นส่วนอาหารแช่แข็งเนี่ยครับ คือผมต้องเปลี่ยนจากขับรถกระบะขับรถคอกมาขับรถหกล้อด้วย ซึ่งมันก็มีขนาดใหญ่กว่าก็ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องคอยรับผิดชอบห้องเย็น คอยดู คอยดูแลควบคุมอุณหภูมิด้วย ต้องคอยตรวจเช็คสินค้าต่างๆ แล้วการขับเนี่ยต้องรีบทำเวลาด้วย เพื่อไม่ให้สินค้าเน่าเสียคาอยู่ในรถ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเนี่ยครับ ผมก็มาทำงานตามปกติ ก็ไม่มีอะไร ก็ตื่นมาก็อาบน้ำมาทำงาน แต่ในวันนั้นเนี่ยครับ เมื่อได้ใบงานมาปุ๊บ ผมก็ดูก็เห็นว่า งานของผมเนี่ยต้องขับไปส่งที่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้เหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ แต่การที่ผมจะขับรถไป ผมต้องขับข้ามจังหวัดไปที่จุดนั้น ซึ่งระยะทางมันไม่ใกล้เลยครับ ก็เป็นหลายร้อยกิโล แล้วก็เป็นเส้นทางที่ผมไม่เคยไปด้วย ในช่วงค่ำวันนั้น หลังจากที่โหลดของขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ผมก็เซ็นใบงานแล้วก็รับใบมา มาตรวจเช็คอุณหภูมิ พอทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็ขับรถออกมา แต่พอผมขับมาเรื่อยๆนี่นะครับ ผมก็รู้สึกว่า ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ย ผมขับทั้งคืนเลย ขับมาจนถึงเช้าเลย และตอนกลางวันก็นอนไม่ค่อยหลับด้วย ก็เลยรู้สึกเพลียแล้วก็ไม่อยากจะขับต่อแล้ว แต่ด้วยอาชีพอะครับ ด้วยความต้องรับผิดชอบต่างๆ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ ต้องขับไปต่อให้ถึงจุดหมาย ตอนนั้นผมก็เลยพยายามเปิดเพลงเสียงดังเลย แล้วก็เปิดกระจกหน้าต่าง เอาแขนยื่นออกไปรับลม แล้วก็พยายามทำให้ลมตีหน้าจะได้สดชื่นขึ้นมา ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับ จนขับมาได้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง ก็ขับข้ามมาถึงอีกจังหวัดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถึงจังหวัดที่จะไป ผมก็จอดแวะปั๊มล้างหน้าล้างตา ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมานั่งดื่มกิน ยืดเส้นยืดสายอยู่สักพักหนึ่งประมาณห้านาที พอเสร็จทุกอย่างปุ๊บ ผมก็ขับรถออกมาต่อ แต่ไอตอนที่ขับออกมาคราวนี้แหละครับ เมื่อขับมาเรื่อยๆปุ๊บ กำลังจะเข้าสู่ตัวจังหวัดที่ผมจะไป ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย เท่าที่ดูเวลาและถ้าผมจำไม่ผิด ก็น่าจะประมาณสักเกือบห้าทุ่มแล้ว แล้วผมก็พบว่า จากถนนที่ผมขับมา บนถนนหลวงที่มีหลายเลนเนี่ย มันก็เริ่มเปลี่ยน คือเปลี่ยนเป็นถนนสองเลนสวนกัน แล้วตลอดสองข้างทาง มันก็คือไม่มีไฟทางเลย มีแต่ป่า มีแต่ภูเขา แล้วก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างน่ากลัว ค่อนข้างเปลี่ยวมาก ผมก็พยายามไม่คิดอะไร ก็ขับมาอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็สังเกตได้ว่า บนถนนเส้นนั้นเนี่ยครับ ตลอดเวลาที่ผมขับผ่านมา มันแทบไม่มีใครเลย นอกจากรถของผม และก็แสงไฟลางๆของรถอีกคันหนึ่ง ที่ขับตามหลังมาแบบไกลๆ แต่ผมก็ยังคิดนะครับว่าผมไหว ซึ่งระยะทางน่ะ ก็น่าจะไม่ไกลแล้ว ก็เลยเร่งความเร็วกะว่าจะรีบๆขับไปให้ถึงจุดนั้น จนเมื่อขับมาได้อีกสักพักหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะออกจากปั๊มมาได้ประมาณสักห้าสิบกิโลแล้ว ก็เริ่มรู้สึกว่า หยุดดีๆเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกใจลอย เหมือนกับสลึมสลือครับ แล้วก็โฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ สายตาก็เริ่มพร่ามัว รู้สึกหาวแล้วก็อยากกระพริบตาบ่อย แล้วเพียงเท่านั้นแหละครับ ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ว่า ในขณะที่ผมจับพวงมาลัยอยู่เนี่ย รถของผมอะครับ มันเบี่ยงข้ามไปอีกเลนหนึ่งแล้ว แล้วผมก็ทำอะไรไม่ทันเลยคือ รถหกล้อคันเนี้ย พุ่งตกถนนลงไปอีกฝั่งหนึ่ง แบบชนิดที่ว่า ถ้าใครเคยเจออุบัติเหตุนะครับ น่าจะเข้าใจความรู้สึกเลยครับว่า ภาพสโลว์ภาพหน้าลูกกับภรรยา มันลอยเข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลย จนถึงจุดนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในพริบตาก็คือ มันเหมือนทุกอย่างถูกเขย่าไปหมดเลย ผมจะเกาะหรือคว้าอะไรก็คว้าไม่ทัน แล้วในช่วงเสี้ยววินาทีอะครับ ทุกอย่างก็หยุดนิ่งลง แล้วผมก็พบว่า รถบรรทุกที่ผมขับมา คว่ำไปแล้ว โดยที่ข้างหน้า กระแทกอัดเข้ากับต้นไม้ แล้วตัวของผมเองก็รู้สึกเจ็บหน้าอกมาก เหมือนกับว่าเข็มขัดมันดึง และก็ถูกบีบอัดจากคอนโซล กระแทกเข้ามาที่ตัวเอง หลังจากนั้นปุ๊บ พอทุกอย่างสงบนิ่งลงก็ ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็พยายามจับทุกส่วนของตัวเองครับเพื่อเช็คว่า มีอะไรบาดเจ็บมีอะไรเสียหายไหม แต่ก็พบว่า ผมค่อนข้างโชคดีเหมือนกันที่คาดเข็มขัด ก็เลยไม่เป็นอะไรมากกระดูกก็ไม่น่าจะหัก แต่ก็มีบาดแผลตามตัวอยู่หลายแห่งน่าจะมาจาก กระจกที่มันแตกเข้ามาบาดนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็มีที่ขาซ้ายมีรอยแผลอยู่ประมาณหนึ่ง เดาว่าน่าจะถูกเหล็กจากคอนโซลเนี่ย หักแล้วก็ทิ่มทะลุเข้ามา จนหลังจากที่สำรวจตัวเองจบปุ๊บ ผมก็คิดแล้วว่า แม้ผมจะไม่เป็นอะไรมากยังไม่เสียชีวิต แต่ก็น่าจะหายแล้ว เพราะผมเพิ่งเข้ามาทำงานไม่นานด้วย แต่กลับทำรถของบริษัทเสียหาย และก็พังยับเยินเละเทะมากขนาดนี้ หลังจากนั้นผมก็เลย พยายามปลดเข็มขัดออก แล้วก็ค่อยๆคลานออกมา แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมกำลังคลานออกมาเนี่ยแหละ พอผมโผล่หน้าออกมาปุ๊บ มันก็มีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือ ไม่ว่าผมจะมองไปทางไหนครับ มองไปซ้ายไปขวา คือผมมองไม่เห็นอะไรเลย มันมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลย แม้จะพยายามมองหาทางที่ผมตกลงมา มองหาถนน แต่ผมก็มองหาไม่เจอ ผมก็เลยพยายามคิดว่า อาจจะเป็นเพราะถนนตรงเนี้ย มันเป็นถนนที่ไม่มีไฟ ผมก็เลยมองไม่เห็น แต่ถ้าผมคลานออกมาแล้วผมค่อยๆเดินย้อนหลังกลับไป ก็น่าจะเดินไปถึงถนนได้ ตอนนั้นผมก็เจ็บขานิดหน่อยแต่ก็คิดว่า เออ เดี๋ยวออกไปก็คงไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวก็โทรเรียกประกันโทรเรียกรถของบริษัทมาช่วยลากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอผมออกมาเท่านั้นแหละครับ ผมก็พบว่า ทุกอย่างรอบตัวรอบรถคันเนี้ย มันมืดจริงๆ คือมองไม่เห็นทางออกไปเลย และพอหันกลับมามองที่ตัวรถเท่านั้นแหละครับ ผมก็ถึงกับเข่าอ่อนเลยเพราะว่า รถคันเนี้ย จากที่ผมคิดว่า แค่ชนกับต้นไม้หน้ารถเสียหาย แต่มันไม่ใช่แค่นั้นเลยครับ คือความเสียหายที่เกิดขึ้น มันมากเกินกว่าที่ผมจะคาดเดาเลย ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ห้องเย็นที่อยู่ด้านหลังรถคันนี้ ที่บรรทุกอาหารแช่แข็งมาเต็มคันรถ มันได้ไปฟาดเข้ากับต้นไม้อีกต้นหนึ่ง จนห้องเย็นเนี่ยครับ ได้ฉีกขาดออกจากกันเลย เห็นเป็นรอยแยกทะลุเข้าไปถึงด้านใน จนทั้งพวกเศษหมูเศษไก่พวกอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยครับ ที่มันทุกมาเต็มคันเนี่ย แตกกระจายออกมาอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย แบบชนิดที่ว่า ของพวกเนี่ย น่าจะเสียหายจนเก็บกลับมาไม่ได้แล้ว แล้วกลิ่นคาวก็คะคุ้งไปหมดเลย คือเหม็นทั่วไปหมดเลยครับ ซึ่งด้วยความรู้สึกผิดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยพยายามจะเก็บ แต่ก็เห็นว่า บางส่วนเนี่ยที่มันหลุดออกมาจากห้องเย็น มันก็เริ่มละลายแล้ว และความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าให้ผมเดา ถ้าให้ผมประมาณนะครับ ทั้งมูลค่าตัวรถ แล้วก็ ของที่กระเด็นออกมา น่าจะหลากหลายล้านบาท แบบที่ผมเนี่ย ทำงานทั้งชีวิตทำงานจนตาย ก็คงไม่มีปัญญาชดใช้แน่นอน พอเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็พยายามตั้งสติ พยายามทุบหน้าอกตัวเอง เพื่อให้ได้สติขึ้นมา แล้วก็ควานหาโทรศัพท์ คือกะว่า จะโทรหาใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นประกันหรือว่า คนที่รู้จักใครก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือไม่ว่าผมจะโทรหาใคร ก็ไม่มีคนรับ แม้แต่บริษัทประกันเอง ก็ไม่รับเหมือนกัน บริษัทต้นทางของผมเขาก็ไม่รับ เหมือนกับว่า ผมเข้ามาลึกหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ แต่สัญญาณมันอ่อนจนไม่รู้ว่า โทรไม่ติดจริงๆ หรือว่าโทรไปแล้วไม่มีคนรับ ซึ่งอีกทางเลือกของผมที่คิดได้ตอนนั้นก็คือ ผมคิดว่า ถ้าเป็นแบบนั้น ผมจะต้องหาทางเดินออกมาที่ถนน อาจจะเดินออกมาหาสัญญาณโทรศัพท์ หรือว่า มาโบกรถที่ผ่านไปผ่านมาครับ เพื่อให้เขาช่วยติดต่อคนอื่นให้อีกทีหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันมืด ที่ผมคิดว่าจะพยายามเดินออกมา แต่คุณผู้ฟังครับ คือผมมองไม่เห็นทางเลย คือมองไม่เห็นเลยครับว่า ผมจะต้องเดินออกไปทางไหน ก็เลยตัดสินใจ โอเค ถ้ารถของผมพุ่งเข้ามาทางเนี้ย วิ่งตรงเข้ามาทางเนี้ย ถ้าผมเดินย้อนกลับไปทางหลังรถอะ ทางที่รถของผมตกลงมา ยังไงก็น่าจะเดินตรงออกไปที่ถนนได้ แต่พอผมเดินตรงออกไปอะครับ ก็พบว่า เดินยังไงก็หาถนนไม่เจอ แล้วไม่ว่าจะมองไปทางไหน ทุกอย่างมันก็มืด แล้วก็ดูคล้ายกันไปหมดเลย จนกลายเป็นว่า ผมเดินวนไปวนมาแล้วก็หาทางออกอยู่แบบนั้น ตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้ว ซึ่งก็เดินอยู่ น่าจะประมาณสักสิบห้านาที ที่พยายามหาทางออก ก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ย ไอ้แผลที่ขาแล้วก็แผลตามตัวที่ถูกกระจกบาด มันก็เริ่มเจ็บแล้ว ก็เลยหันกลับมาที่รถ ซึ่งก็เห็นว่า ไฟหน้ารถของผมที่ยังเปิดค้างเอาไว้อยู่ มันก็สว่างอยู่ ก็เลยโอเค เดินตามแสงนั้นกลับมาเพื่อจะกลับไปที่รถ จนเมื่อเดินไปถึงปุ๊บ ผมก็เลยนั่งแล้วก็ เอาหลังพิงรถที่คว่ำอยู่ แล้วก็พยายามทำใจให้สงบก่อน ตั้งสติ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะรอให้ถึงเช้าก่อน พอให้มีแสงสว่าง แล้วเดี๋ยวค่อยหาทางเดินออกไปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นตอนที่ผมนั่งพิงรถอยู่ครับ ผมก็เริ่มสงบลงแล้ว แต่ในตอนที่พิงอยู่เนี่ย ผมก็นั่งเอามือควานเก็บของเล่นๆ ก็คือพยายามโยนกลับเข้าไปในรถครับ ถึงแม้จะไม่ช่วยอะไรแล้วก็ตามแต่ก็ทำไปเพราะรู้สึกผิด แต่ในตอนนั้นเองอะครับ ขณะที่ผมนั่งอยู่นั้นเนี่ย ก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับ มีเสียงอะไรสักอย่าง ดังมาจากทางท้ายรถ ก็เลยพยายามเงี่ยหูฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยว หรือว่า มีอะไรสักอย่างครับ กำลังกินข้าวหรือกินอะไรอยู่ เมื่อได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ทีแรกก็คิดว่าหูฝาด แต่ก็ตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะลุกขึ้นแล้วก็เดินไปดูสักหน่อย พอคิดแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เดินไปเลย และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นก็คือ มันทำให้ผมช็อกแล้วก็ แทบจะเป็นลมล้มลงไปเลย สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นคนหลายคนเลยครับ ลักษณะแต่ละคนเนี่ย เป็นคนตัวสีดำ กำลังค่อยๆเดินกันเข้ามา แล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่า ก้มเก็บของ ก็คือพวกอาหารแช่แข็งที่หล่นอยู่ตามพื้น คือต่างคนต่างก็พยายามหยิบขึ้นมา ซึ่งผมคิดเลยครับว่า เหตุการณ์เนี้ย น่าจะเป็นเหตุการณ์เหมือนกับในข่าว ที่เวลามีรถเกิดอุบัติเหตุ และจะมีพวกชาวบ้านมีคนเข้ามาขโมยของ ผมก็เลยรีบตะโกนสวนออกไปเลยว่า อย่าเข้ามา ของพวกเนี้ย มันเป็นของบริษัท ถ้าพวกคุณเก็บไป เดี๋ยวจะโดนข้อหาลักขโมย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พอผมก้มหน้าลงปุ๊บ ผมก็เห็นว่าที่ด้านข้างรถของผมนั้นน่ะ มันมีคนบางส่วนที่เข้ามาก่อนแล้ว แล้วก็นั่งอยู่ กำลังเก็บอาหารแช่แข็งที่หล่นออกมา แต่พวกเขาเหล่านั้นนะครับ ไม่ได้เก็บเอาใส่กระเป๋าหรือว่า พยายามขโมยอย่างที่ผมคิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเขาเนี่ย กำลังเอาของใส่ปาก ทั้งเศษหมูเศษไก่ คือเอาใส่ปากหมดเลย แล้วก็เคี้ยวกลืนกัดกินด้วยความอร็ดอร่อยเลย จากสิ่งที่เห็นคือผมช็อกมากเลยครับ ช็อกจนแทบจะเป็นบ้าเลย แล้วเมื่อมองชัดๆมองดีๆแล้ว ก็รู้เลยครับว่า สิ่งที่กำลังเดินเข้ามา รวมถึงที่เข้ามานั่งกินแล้วเนี่ย พวกเขาไม่ใช่คนแน่นอน หลังจากที่เห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็ยืนดูอยู่ประมาณสักสามนาที ผมก็จำได้เลยครับว่า พวกคนเหล่านั้นคนที่เป็นตัวสีดำ บางคนก็ใส่เสื้อผ้า บางคนก็เป็นเหมือนกับเงา และทุกคนที่เดินเข้ามานั่งกินตั้งแต่แรก และก็พวกที่ทยอยเดินเข้ามา คือทุกคนนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือเข้ามากินของจากหลังรถของผมหมดเลย แล้วก็มีแต่เสียงกัดกินด้วยความหิวโหย เสียงเลียเสียงเคี้ยวกินกันอย่างอร็ดอร่อย โดยที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับ ไม่มีใครสนใจผมเลย พอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บ ผมก็รู้สึกกลัวมาก คือรู้แล้วล่ะครับว่า สิ่งที่ผมเจออยู่เนี่ย คือผีแน่ๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ถ้าผมอยู่เฉยๆอยู่กับพวกเขาแบบเนี่ย ผมอาจจะต้องตายแน่ๆ ก็เลยตัดสินใจ ว่าจะเป็นยังไงก็เป็นกัน ในคราวเนี้ย ผมจะขอวิ่งไปข้างหลังรถนี่แหละ วิ่งออกไปทางเดิมที่เดินออกไปเมื่อกี้ แต่ผมจะวิ่งไปให้สุดทางเลย ไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ถ้าผมวิ่ง ผมน่าจะออกไปเจอถนนได้ แล้วเมื่อคิดแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ออกวิ่งเลยครับ คือวิ่งทะลุออกไปเรื่อยๆ ไปทางข้างหลังรถ แล้วก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผมวิ่งออกไปเนี่ย ผมก็กลับโชคดี ที่เห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว กำลังนั่งอยู่ที่ขอนไม้ ซึ่งขอนไม้น่าจะเป็นต้นไม้ที่รถของผมเพิ่งชนแล้วก็ล้มลงมา ผมก็เลยพูดกับเขาว่า ช่วยผมด้วย รถของผมชนอยู่ข้างใน ตอนนี้ผมเจ็บไปหมดแล้ว อยากให้ช่วยโทรหาบริษัทให้ผมที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือคนคนเนี้ย ผู้ชายที่แต่งตัวด้วยชุดสีขาว คือเขากลับไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มองมาแบบมองเฉยๆเลย ซึ่งผมก็คิดนะครับว่า หรือเขาจะไม่ใช่คนอีกแล้ว ก็เลยจะวิ่งต่อ แต่ในตอนนั้นนะครับ เขาก็กลับพูดขึ้นมาว่า มึงจะหนีทำไม ทำไมมึงไม่ไปนั่งกินด้วยกัน ยังไงมึงก็ต้องกิน มึงยังต้องอยู่ที่นี่อีกนาน นั่นแหละครับ หลังจากที่เขาพูดออกมาปุ๊บ ผมก็งงเลยว่าเขาหมายถึงอะไร ก็เลยหยุดชะงักแล้วก็หันมาดูเขา ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นว่าเขาคนนั้นนะครับ ชี้มือกลับไปที่รถ แล้วก็บอกให้ผมเดินกลับไป แล้วในตอนนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ทั้งๆที่ในใจในความรู้สึกก็คืออยากหนี แต่ผมก็ไม่หนี พอเขาชี้บอกให้กลับมา ผมก็เดินกลับมาซะแบบนั้นเลย แล้วก็เห็นว่า ตอนที่ผมเดินกลับไปที่รถเนี่ย มันไม่ได้ไกลเหมือนตอนที่ผมวิ่งออกมาด้วยซ้ำ หลังจากนั้นผมก็เดินกลับมาถึง ซึ่งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเลย คือผมเห็นคนมากมายกำลังนั่งกินของอยู่ แล้วมันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ที่มันทำให้ผมช็อกอีกครั้ง ก็คือว่า ผมเห็นพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยครับ ต่างก็ส่งของมาให้ผมกิน แล้วก็พูดจาชวนให้ผมกินด้วย ตอนนั้นคือผมก็ไม่ไหวแล้ว เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยครับ มันรู้สึกเหมือนกับว่า ผมติดอยู่ในห้วงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้ผมมองกลับไปที่หัวรถ ตรงห้องคนขับ ไอ้ตรงที่พลิกคว่ำแล้วก็อัดติดอยู่กับต้นไม้ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ คือจุดเนี้ยครับ คือจุดที่พีคที่สุดแล้ว เมื่อผมได้เห็นว่า ตัวของผมเองเนี่ย ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับห้องโดยสาร แล้วหัวก็พลิกคว่ำตกลงมาตามรถ คือห้อยอยู่อะครับ ขาอยู่ด้านบน หัวห้อยลงมาด้านล่าง แล้วสภาพร่างกายก็คือ ร่างกายที่ผมเห็นนี่คือแย่มากแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะมีลมหายใจ จนผมรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่สิ้นหวังมาก รู้สึกใจหายแบบบอกไม่ถูก ที่เห็นว่าตัวเองกำลังจะตาย ทั้งๆที่ผมไม่อยากตาย ผมเหมือนกับเสียสติเลยครับ แต่เท่าที่จำได้ก็คือ ในตอนนั้นเนี่ย ผมเดินไปข้างหน้าแบบไม่หยุด คือไม่รู้เหมือนกันครับว่า ผมเดินไปที่ไหน หรือพยายามไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คือไม่รู้จุดหมายเลยมองซ้ายมองขวา ก็เห็นมีแต่เมฆหมอกสีขาวเต็มไปหมด จนเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว แต่แล้วก็ปรากฏว่า ตอนที่ผมเดินไปเนี่ยครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นช่วงจังหวะที่แปลกมาก ผมรู้สึกเฮือกขึ้นมา เหมือนกับคนหยุดกลั้นหายใจอะครับ แล้วก็เห็นว่าตัวเอง กำลังนอนอยู่ในเปลสนาม กำลังถูกหามขึ้นรถพยาบาล แล้วนั่นก็คือความรู้สึกสุดท้ายเลยครับที่ผมจำได้ แล้วก็จำได้แต่เพียงว่า มันเหมือนกับมีเสียงวุ่นวายไปหมด มีทั้งเสียงหวอรถพยาบาล เสียงไทยมุงเสียงคนที่เข้ามาช่วย จนจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ผมสลบไปประมาณสักเจ็ดสิบสองชั่วโมง มาตื่นอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็พบว่า ตอนนั้นขาซ้ายของผมหัก ซี่โครงหักด้วยแล้วก็ศีรษะแตก มีบาดแผลตามตัวอยู่หลายที่ แล้วก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่หลายเดือน จนเวลาก็ผ่านไป พอผมหายออกมา จนเริ่มจะหัดเดินได้ แม้ว่าจะเดินไม่ค่อยถนัด แต่ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ มันก็ยังคาใจผมอยู่ ผมก็เลยไปตามหากู้ภัยแล้วก็ถามกับเขาว่า เขาทำได้ยังไง เพราะสภาพที่ผมเห็นจริงๆ คือผมหัวใจหยุดเต้นไปนานขนาดนั้น น่าจะประมาณสักเกือบครึ่งคืน แต่ทำไมผมถึงยังไม่ตาย แต่หลังจากที่ผมถามออกไปครับ สิ่งที่พี่กู้ภัยบอกก็คือ เขาบอกว่า เขาใช้เวลาไม่นานเลยครับ เพราะเขาเห็นตั้งแต่ ตอนที่ผมอยู่ที่ปั๊มแล้ว ที่ผมไปนั่งดื่มกาแฟนั่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง และเขาบังเอิญขับตามหลังมาพอดี จนมาเห็นว่า รถของผมเริ่มส่าย เขาก็เลยเอะใจ คือไม่รู้ว่าผมเมาหรือว่าหลับในอะไรก็ตามแต่ แต่เขาก็พยายามบีบแตร แต่ในตอนนั้นนะครับ มันก็ไม่ทัน รถหกล้อที่ผมขับมาก็พุ่งลงข้างทาง เขาก็เลยรีบจอดแล้วก็ เดินตามเข้ามา แล้วก็ปั๊มหัวใจให้ผม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับ น่าจะใช้เวลาไม่ถึงสามหรือว่า ไม่ถึงห้านาทีเอง ชีพจรของผมก็กลับมา ซึ่งกลายเป็นว่า ในตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมไปดูที่เกิดเหตุปุ๊บ ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยเพราะว่า รถของผมที่พุ่งเข้าไปที่ตกลงไปข้างทาง มันเข้าไปแค่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตรเอง แล้วเวลาทุกอย่าง ก็ผ่านไปแค่ประมาณหลักนาทีเท่านั้นเอง จากที่ผมอยู่ในห้วงเวลาหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะใช้เวลาเกือบครึ่งคืนหรือว่าอาจจะเกือบทั้งคืนเลย ที่อยู่กับสิ่งที่น่ากลัวทั้งหมดเหล่านั้น หรือไม่มันอาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่า อาจจะเป็นเพราะอยู่คนละภพภูมิกัน เวลาก็เลยคลาดเคลื่อนกัน จนหลังจากที่ผมหายดีครับ ผมก็เลยไปถามชาวบ้านแถวๆนั้นว่า ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ซึ่งเขาก็บอกว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันมีเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำ แล้วส่วนมาก คนที่มาเกิดเหตุตรงเนี้ย ส่วนมากจะตายหมด คือไม่ค่อยมีใครรอด จนชาวบ้านก็เลยต้องเอาของมาเซ่นไหว้เอาของมากราบไหว้กันเป็นประจำ ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมเชื่อแล้วก็คิดว่าจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ รูปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายเอาไว้แล้วเอามาให้ผมดู คือผมจำได้ทุกอย่างเลยครับ ว่ามันตรงกันหมด คือตำแหน่งของในภาพต่างๆทั้งห้องเย็นที่พัง ทั้งพวกเศษหมูเศษไก่แช่แข็งที่กระเด็นออกมา คือมันเหมือนกับภาพที่ผมเห็นตอนที่อยู่ในภวังค์เลย ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้จริงๆว่าผมจะเคยเห็นแล้ว เพราะตอนนั้นเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงๆก็คือ ผมหยุดหายใจอยู่ แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่อยู่ในเปลสนาม กำลังจะขึ้นรถพยาบาล แต่ผมกลับจำสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังจำได้แล้วก็ ยังรู้สึกหลอนอยู่มากๆก็คือ คำพูดของใครสักคนนะครับ ตอนที่ผมกำลังวิ่งหนีและเขาได้บอกกับผมว่า มึงจะหนีทำไม ทำไมมึงถึงไม่ไปนั่งกินด้วยกัน ยังไงมึงก็ต้องกิน เพราะมึงยังต้องอยู่ที่นี่อีกนาน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า ถ้าหากตอนที่ผมกลับไป แล้วผมกินจริงๆ ผมจะกลายเป็นผีกลายเป็นสัมภเวสี เหมือนกับพวกเขาด้วยหรือไม่